สวัสดีครับผมดรศักดิ์สิทธิ์หัสมินจากโรงเรียนสาธิตมหาลัยขอนแก่นครับจุดเริ่มต้นของการทำนวัตกรรมบอร์ดเกมของผมนะครับก็คือจุดเริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับได้เข้าร่วมโครงการออกแบบเกมออกแบบสังคมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทำให้เราได้เรียนรู้ทำให้เรารู้จักบอร์ดเกมเป็นครั้งแรกครับสองปีเต็มครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวข้องกับการสร้างการออกแบบการพัฒนาจนกลายเป็นบอร์ดเกมที่เป็นรูปธรรมออกมาได้นั่นก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราหลงไหลกับนวัตกรรมการเรียนรู้นี่ครับก็คือบอร์ดเกมนั่นเองเพราะตัวบอร์ดเกมนั้นสามารถทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้ทั้ง hard skill แล้วก็ soft skill ไปในทางเดียวกันครับสำหรับผู้พัฒนาแล้วก็จะได้ความคิดสร้างสรรค์การคิดอย่างวิเคราะห์แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถที่จะมีตรรกะเหตุผลคิดเกมได้ตั้งแต่ต้นจนจบได้อย่างสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นเต็งก็เลยมีความรู้สึกว่าบอร์ดเกมมันจะมีประโยชน์ได้ทั้งกับผู้เล่นและผู้พัฒนาครับหลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องนวัตกรรมบอร์ดเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รู้สึกว่าตกผลึกในตัวของตัวเรานะครับเราก็มีการสร้างทีมนวัตกรรมบอร์ดเกมขึ้นมาที่โรงเรียนสาธิตโดยมีผู้ร่วมทีมทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันมาจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่มีความแตกต่างกันครับจนเกิดศูนย์การเรียนรู้บอร์ดเกมขึ้นที่โรงเรียนสาธิตมหาลัยขอนแก่นโดยบอร์ดเกมนั้นมีวัตถุประสงค์ที่จะต่อยอดองค์ความรู้ต่างๆของบอร์ดเกมทั้งหมดห้ามุมมองด้วยกันก็คือมุมมองที่หนึ่งครับการสร้างนักเรียนให้เป็นนวัตกร สอง การทำบอร์ดเกมเพื่อที่จะเข้าสู่การวิจัยและการเขียนบทความวิชาการ สาม บอร์ดเกมเพื่อการจดทรัพย์สินทางปัญญา สี่ บอร์ดเกมเพื่อการจัดการเรียนรู้และที่สนใจน่าสนใจตัวที่ห้าครับก็คือบอร์ดเกมเพื่อสังคมครับเรามองดูว่าการบอร์ดการพัฒนาบอร์ดเกมนั้นมันไม่ได้หยุดที่ตัวเราแต่มันสามารถที่จะมีประโยชน์ทั้งในองค์กรของเราตัวเราและสังคมได้ด้วยเพราะฉะนั้นบอร์ดเกมณวันนี้เราไม่ได้มองแค่พัฒนากันในโรงเรียนเท่านั้นแต่เรากำลังจะขยายผลสู่ข้างนอกด้วยด้วยการเป็นวิทยากรต่างๆมันจะสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหนึ่งการเป็นวิทยากรต่อสังคมสองการขยายองค์ความรู้ต่างๆและเรากำลังจะต่อยอดสู่นวัตกรรมเชิงพาณิชย์เพื่อให้นวัตกรรมของเราเนี่ยไม่หยุดอยู่กับที่นั่นเองครับยี่สิบห้าปีเต็มครับในการเป็นครูที่โรงเรียนสาธิตจะสังเกตได้ว่าตัวผมมีการพัฒนาตัวเองได้อย่างอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมในช่วงในอดีตจนถึงนวัตกรรมที่ตัวเองตกผลึกอยู่ณวันนี้ก็คือนวัตกรรมบอร์ดเกมท้ายที่สุดนี้อยากเชิญชวนครูอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาเป็นนักสร้างนวัตกรรมครับเพื่อที่จะปลูกฝังผู้เรียนของเราให้เป็นนวัตกรยุครุ่นเยาว์ครับด้วยสาเหตุที่ว่าการจะเป็นนักนวัตกรได้นั้นเด็กๆก็จะต้องอาศัยกระบวนการซึ่งกระบวนการต่างๆนั้นก็จะทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้ในอนาคตจากผมที่ไม่เคยรู้จักบอร์ดเกมเลยไม่รู้จักนวัตกรรมบางอย่างเราจะเข้าไปเรียนรู้เราจะเป็นผู้สร้างเราจะเป็นผู้ออกแบบเราจะเป็นผู้พัฒนาและอยากเชิญชวนอาจารย์ครับให้มาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างนวัตกรเหมือนผมครับขอบคุณครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียนรองศาสตราจารย์ดรอิสราก้านจากคณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาลัยขอนแก่นและผู้เข้าร่วมกิจกรรม Show and Share ทุกท่านที่เคารพรักสวัสดีครับ ผมนะครับเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนสาธิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่ารักในโรงเรียนสาธิต รักในคณะศึกษาศาสตร์มหาลัยขอนแก่นเป็นอย่างมาก อาจารย์เคยค้นพบคำคำหนึ่งไหมครับ คือคำว่า signature คือคำว่าแบรนด์ หรือการค้นหาตัวตน อาจารย์สังเกตไหมครับว่ามุมมองนั้นขอภาพออกจอด้วยนะครับ อาจารย์สังเกตไหมครับ เราเป็นครูบาอาจารย์ เราจะต้องรู้เรื่องของหลักสูตร กิจกรรมการเรียนการสอน สื่อการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลและการวิจัย แต่มันจะต้องมีสักตัวหนึ่งครับที่ตอบโจทย์ตัวเรา เราไม่สามารถทำได้ทุกอย่างครับ ด้วยบุคลิกของผมเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ชอบคิดชอบทำอะไรที่แหวกแนวพอสมควรเหมือนท่านอาจารย์ เมื่อกี้นี้มันก็เลยทำให้ส่งผลให้ผมมีความสนใจเรื่องการทำสื่อการเรียนรู้มาตั้งแต่เริ่มต้นครับ แต่สังเกตไหมครับว่าเราหาจุดขายแต่จุดขายของเรานั้นมันมีความเป็นพลวัตความเป็นพลวัตคืออะไรครับ เศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงไป การเมืองเปลี่ยนแปลงไป การศึกษาเปลี่ยนแปลงไป และเราไม่น่าเชื่อเลยครับว่าสถานการณ์โควิดเข้ามาทำให้ชีวิตของครูเล็กๆ ทั้งประเทศเนี่ยถูกเปลี่ยนแปลงไปด้วยเหมือนกัน ความเป็นพลวัตเกิดขึ้นกับผมเหมือนกันครับ จุดขายของผมเมื่อพูดถึงอาจารย์โม จุดเริ่มต้นของผมคือติวเตอร์ครับ เมื่อพูดถึงอาจารย์โมก็จะพูดถึงติวเตอร์มือหนึ่งของภาคอีสาน โรงเรียนในจังหวัดขอนแก่นไม่อยากจะเอ่ยชื่อจริงๆ เพราะแทบจะทุกโรงเรียนใช้บริการผมทั้งนั้น แต่เมื่อความเป็นพลวัตเกิดขึ้น จุดอิ่มตัวมันก็เกิดขึ้นครับ เราได้อะไรจากการเป็นติวเตอร์ เชื่อไหมครับ การเป็นติวเตอร์นั้นจะทำให้ทุกคนจ้องมองมาที่ผมได้นั้น มันเป็นเรื่องยากมาก แต่เราสามารถทำได้ แต่เชื่อไหมครับ มันมีจุดอิ่มตัวของมัน เพราะคำนี้ครับคำว่าพลวัตวันหนึ่งเราไปค้นพบสิ่งหนึ่งกับความสนใจของตัวเองกับสำนักงานเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศและอวกาศ หรือที่มีชื่อว่าจิสดานั่นเอง ไม่น่าเชื่อว่า Google Earth สามารถทำสื่อการเรียนการสอนให้โคตรน่าสนใจเลยครับ มันสามารถ Street View ได้ มันสามารถเปลี่ยนแปลงเวลาได้ เราก็เลยไปหมกมุ่นจนสามารถตกผลึกในการสร้างนักเรียนและสร้างตัวตนของเรา เมื่อนึกถึงอาจารย์โมก็จะนึกถึง Google Earth นั่นเอง และโรงเรียนสาธิตก็เริ่มรู้จักคำว่าจิสดา ความเป็นพลวัตมันหมุนไปอีกรอบหนึ่งครับ จนทำให้ผมไปเข้าร่วมโครงการหนึ่งที่มีชื่อว่า โครงการกล้าใหม่ใฝ่รู้ของธนาคารไทยพาณิชย์ครับ ในโครงการนี้มีการประกวดที่มีชื่อว่า e-magazine ตอนที่เราเข้าร่วมกิจกรรมนี้เราไม่รู้หรอกครับว่า e-magazine คืออะไร เราไปฝังตัวอยู่ที่ระยะเวลาอยู่ ห้า ปีเต็ม e-magazine คืออะไร การทำ magazine ในเรื่องราวต่างๆ และเราจะต้องเขียนสคริปต์และทำ magazine ให้มีความน่าสนใจตั้งแต่หน้าปกจนจบเล่ม อาจารย์เชื่อไหมครับว่าองค์ความรู้นี้มันติดตัวผมมา จนทำให้ผมสามารถที่จะตอบโต้กับเด็กในการทำ portfolio ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเกินครึ่งของนักเรียนโรงเรียนสาธิต เวลาทำ portfolio ก็จะเดินมาหาอาจารย์โมว่าอาจารย์กราฟิกเป็นยังไง อักษรเป็นยังไง ความน่าสนใจเป็นยังไง นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า e-magazine ส่วนรางวัลก็ติดไม้ติดมือมาบ้างพอสมควรครับ ต้องขออนุญาตนะครับ เพราะว่าเพิ่งหายจากโควิดครับ จนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ จุดเปลี่ยนของผม จุดเปลี่ยนจริงๆ และทำให้ผมมีตัวตนอีกครั้งหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ผมเข้าร่วมโครงการกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สอนให้คนคนนี้รู้จักนวัตกรรมตัวหนึ่งที่ชื่อว่าบอร์ดเกม ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าบอร์ดเกมเป็นอย่างไร ถามคนในห้องประชุม อาจารย์ครับ เคยเล่นบอร์ดเกมไหม ใครเคยเล่นบอร์ดเกม ยกมือขึ้นครับ โอเคครับ ใครไม่เคยเล่นบอร์ดเกมเลย ยกมือขึ้นครับ อาจารย์รู้จักหมากฮอตไหมครับ รู้จักหมากรุกไหมครับ รู้จักเกมเศรษฐีไหมครับ ยุค เก้าสิบ เราเล่นเกมเศรษฐี นั่นแหละครับ บอร์ดเกมในยุคของเรา วันนั้นก็ได้จุดประกายขึ้นมาว่า อ๋อ บอร์ดเกมมันเป็นแบบนี้นี่เอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ เราใช้เวลากับธรรมศาสตร์ สอง ปีเต็ม เริ่มตั้งแต่ใส่ความรู้ ออกแบบ สร้าง ทดลอง ลงพื้นที่ จนเราสามารถสร้างบอร์ดเกมได้สำเร็จ และได้รับรางวัลติดไม้ติดมือมาชื่อว่า Well Research Award รางวัลนี้ไม่ใช่รางวัล top แต่เป็นรางวัลที่เราติดตัวมาและมีความภาคภูมิใจ เพราะ เอ อี ซี Together บอร์ดเกมที่ไม่น่าจะเป็นบอร์ดเกมได้ อาจารย์จำได้ไหมครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ทุกโรงเรียนทำเหมือนกันหมดเลยครับ สองอย่าง หนึ่ง ติดธงชาติ สอง ท่องรายชื่อประเทศ แต่คอนเทนต์ในนั้นเด็กโรงเรียนต่างๆ แทบจะไม่ get เลย รวมถึงสาธิตมหาลัยขอนแก่นด้วย เราก็ได้ถอดบทเรียนทั้งหมดจากองค์ความรู้ทั้งหมดเข้ามาอยู่ในเกม นี่แหละครับที่เขาให้รางวัลกับเรามาว่าบอร์ดเกม เฮ้ย มันน่าสนใจเพราะมันเอาคอนเทนต์ต่างๆ เข้ามาอยู่ในเกมได้เหมือนกัน จนมันมีจุดพีคและสร้างแรงบันดาลใจครับ ตามจออาจารย์จะสังเกตได้ว่า เราทำไมต้องไปจดอนุสิทธิบัตร เพราะเกมของเราใช้เวลาสร้างทั้งหมด สอง ปีเต็มครับ ถ้าวันหนึ่งมีคนเอาเกมของเราไป เราก็คงจะรู้สึกเสียดาย ดังนั้นเกมเป็นของเรา เราต้องจดให้เป็นของเรา ดังนั้นทรัพย์สินทางปัญญาจึงเกิดขึ้นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เกิดจากบอร์ดเกมนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มทำบอร์ดเกมเพื่อการวิจัย และเราเอาบอร์ดเกมไปเขียนเป็นบทความตีพิมพ์ได้ทั้งระดับนานาชาติและระดับชาติ และสุดท้ายที่ภูมิใจมากที่สุดก็คือ เราได้รับเชิญไปขยายองค์ความรู้ว่าบอร์ดเกมอ่ะมันคืออะไร วันนี้เรากำลังคุยกันเรื่องนวัตกรรม นวัตกรรมคืออะไร แนวคิดวิธีการใหม่ๆ หรือแนวคิดวิธีการที่มันมีอยู่แล้ว แล้วนำมารีเมคใหม่ ให้มันได้เกิดผลประโยชน์สูงสุด บอร์ดเกมก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมหนึ่ง ซึ่งหลายคนก็ยังงงว่า เฮ้ย เราจะเรียกบอร์ดเกมหรือเปล่า ได้ครับ แล้วเราเรียกการ์ดเกมได้ไหม ได้ครับ เราเรียกชุดการ์ดเกมได้ไหม ได้ครับ องค์ประกอบคล้ายๆกัน มันเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่เราเอากลไกต่างๆ เข้าไปในเกมครับ แล้วคนเล่นก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเป็นคนนี้ ฉันต้องวางแผนแบบนี้เพื่อเป็นผู้ชนะ อาจารย์สังเกตไหมครับ เวลาเราสอนในคลาสเรียน เราก็พูดไปเรื่อยๆ แต่เด็กไม่ได้สนใจครับณวันนี้ มันก็เลยเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจใช้คำนี้นะครับ ตัวหนึ่ง โอเคครับ ผู้เล่นได้อะไร hard skill กับ soft skill อาจารย์ครับเกมคอมพิวเตอร์สนุกไหม สนุก และมีคนหลายคนถามผมว่าทำไมไม่เอาบอร์ดเกมไปไว้ในคอมพิวเตอร์ ผมบอกว่าเกมในคอมพิวเตอร์ไม่ได้ soft skill เพราะทุกครั้งที่เราเล่นบอร์ดเกม เราจะได้เมาส์แตกกับเพื่อน เราจะได้แลกเปลี่ยนกับเพื่อน เราจะได้บัฟเพื่อน และเราคือผู้ชนะ และเราคือผู้แพ้ มันก็เลยเป็น soft skill ที่ได้จากการสร้างนวัตกรรมบอร์ดเกมนั่นเอง ส่วนผู้พัฒนาไม่ต้องพูดถึงครับ เกมบางเกม สอง ปี เกมบางเกม หนึ่ง ปี เกมบางเกม หก เดือน แล้วผู้พัฒนาเกมได้อะไร อย่างแรกเลย ต้องมีไอเดียครับ ถ้าไม่มีไอเดียสร้างเกมไม่ได้ สอง คิดวิเคราะห์ครับ สาม มองตรรกะเหตุผลว่าทำแบบนี้ได้หรือไม่ ทำแบบนี้ได้หรือไม่ ตั้งแต่ต้นจนจบเกม แล้วผู้เล่นเกมไม่มีข้อสงสัยว่าทำได้หรือไม่ จำได้ไหมครับ เราเล่นเกมเศรษฐี เราไม่เคยตั้งคำถามเลยว่าทำได้ไหม ทำได้ไหม แต่มันเป็นกระบวนการที่อยู่ในเกมนั่นเองนะครับ วันหนึ่ง อาจารย์โม ต้องตายไปจากวงการนี้ แต่ใครล่ะครับที่จะเข้าใจบอร์ดเกมที่โรงเรียนสาธิต มันเป็นจุดเริ่มต้นที่มีความรู้สึกว่าองค์ความรู้นี้อยู่กับเราไม่ได้นานหรอกก็เลยมีการขยายผลสร้างทีมนักพัฒนาบอร์ดเกมมีอาจารย์สุรเชษฐ์มีอาจารย์จุฬารัตน์และขออนุญาตเสียงปรบมือให้กับอาจารย์นิมิตาปกาลโตหน่อยครับ น้องคนเล็กที่เข้ามาอยู่ในวงการบอร์ดเกมกับพวกเรา ซึ่งบอกว่าทุกย่างก้าวสี่คนนี้ไปพร้อมกันหมดทุกก้าวและก้าวที่สำคัญคือสี่คนนี้ล่าสุดเขียนเค้าโครงวิจัยเพื่อขอทุน อาร์ ทู อาร์ ได้ทั้งสี่คนแล้วครับจากนวัตกรรมบอร์ดเกม นะครับศูนย์นวัตกรรมบอร์ดเกมมีเป้าหมายอะไรบ้างหนึ่ง เราสร้างเด็กให้เป็นนวัตกรมันคือวิสัยทัศน์ของโรงเรียนสาธิต เด็กนักเรียนสาธิตควรจะมีเป็นนวัตกรในอนาคตแล้วนวัตกรจะเกิดขึ้นได้อย่างไรถ้านวัตกรไม่มีกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ ดังนั้นเราจึงหยิบ Design Thinking การคิดเชิงออกแบบมาสร้างเกมทุกเกมในปัจจุบันเพื่อที่จะให้นักเรียนของเราเข้าใจว่า Empathize ปัญหามันคืออะไร Define ต้องเข้าใจว่าปัญหาที่สำคัญที่สุดของ you คืออะไร Ideate Prototype และสุดท้ายคุณต้องทดลองเกมที่คุณสร้างขึ้น นะครับเป้าหมายข้อที่สองครับอันนี้เล่าไปแล้วก็คือบอร์ดเกมต้องนำไปสู่การวิจัย นะครับและเป้าหมายที่สามครับบอร์ดเกมนำไปสู่การจดทรัพย์สินทางปัญญาปัจจุบันนี้ศูนย์บอร์ดเกมมีลิขสิทธิ์ทั้งหมดมากกว่าสี่สิบลิขสิทธิ์และอนุสิทธิบัตรหนึ่งผลงานและกำลังขอจดอีกสามผลงานมันเป็นการตอบโจทย์ทั้งตัวเองโรงเรียนมหาลัยขอนแก่นครับดังนั้นจุดเริ่มต้นจุดเล็กๆมันสามารถขยายผลดูเหมือนมือนะครับ เรื่องเดียวแต่เราทำได้มากกว่าหนึ่งเรื่องนี่คือจุดสำคัญที่มุมมองว่าบอร์ดเกมน่าสนใจ ตัวที่สี่ครับบอร์ดเกมเพื่อการจัดการเรียนรู้จะมีประโยชน์อะไรถ้าสร้างแล้วเด็กไม่ได้เล่น จะมีประโยชน์อะไรถ้าสร้างแล้วไม่เอาไปใช้กับนักเรียนวันนี้ชื่นชมโรงเรียนสาธิตมหาลัยขอนแก่นมากครับ เกิดรายวิชาเกิดการบูรณาการเกิดชุมนุมเกี่ยวข้องกับบอร์ดเกมเต็มไปหมดเลยครับอาจารย์เชื่อไหมครับว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งให้เด็กๆทำบอร์ดเกมครับรายวิชาอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่น่าเชื่อเลยครับ รายวิชาฟิสิกส์ครับ ซึ่งเราก็มองดูว่าไม่น่าจะสร้างบอร์ดเกมได้ แต่เด็กก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ครับ รวมถึงสาระการเรียนรู้อื่นๆครับ และที่สำคัญคือวันนี้ เจ็ด ปีเต็มในวงการบอร์ดเกม อาจารย์โมอิ่มตัวมาก บอกกับน้องๆว่า ศึกษาพัฒนาไม่พอ เราต้องตอบโจทย์ให้สังคมด้วย เพราะเรา win โรงเรียนเรา win ชนะแต่สังคมได้อะไร ในที่สุดเราจึงเริ่มมีการขยายผลองค์ความรู้เกี่ยวข้องกับบอร์ดเกม ต้องบอกว่าเป็นวิทยากรบอร์ดเกม ทุกที่ทั้งภายในและภายนอกมหาลัย จนมหาลัยขอนแก่นให้รางวัลกับพวกเราครับ รางวัลนวัตกรรมดีเด่นในคราว มหาวิทยาลัยขอนแก่นครบรอบ หกสิบ ปีครับ ขอบคุณครับ มาดูบอร์ดเกมดีกว่าครับ บอร์ดเกมลำดับที่หนึ่งที่น่าสนใจชื่อว่าบอร์ดเกม เอ อี ซี Together เด็กได้ hard skill อะไร เด็กรู้ content เกี่ยวข้องกับประชาคมอาเซียนครับ บอร์ดเกมที่สองที่เราไปคว้ารางวัลมา อาจารย์ครับอยากมีรางวัลจริงๆ เราสร้างเกมที่มีชื่อว่า Strong Mind ครับ เวลาไปอบรมจะถามผู้เข้าร่วมอบรมว่าเป็นบอร์ดเกมอะไร คำตอบคือบอร์ดเกมเกี่ยวข้องกับโรคซึมเศร้า ดราม่านิดนึงครับ เด็กสามคนกำลังจะไปแข่ง เราจะทำบอร์ดเกมอะไรดี เด็กผู้หญิงคนนั้นกล่าวกับอาจารย์โมว่า อาจารย์หนูเป็นโรคซึมเศร้า เพื่อนในห้องไม่เข้าใจ หนูเป็นโรคซึมเศร้ามาตั้งนานแล้วรู้ไหมว่าหนูกินยาอยู่ คุยกันไปคุยกันมา เราควรจะทำบอร์ดเกมนี้ จุดจุดจุด ในที่สุดเราก็เลยสร้างบอร์ดเกมนี้ขึ้นมา ชื่อ Strong Mind เป็นบอร์ดเกมที่ชนะใจกรรมการตรงที่ว่า เราเล่นแล้วเราจะอยู่กับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอย่างไร อาจารย์เชื่อไหมครับว่าหลังจากที่เราก่อนสร้างเราไปคุยกับนักจิตวิทยาทางการแพทย์ สาเหตุของโรคซึมเศร้า อาจารย์คิดว่ามีกี่สาเหตุ หนึ่ง สาม เจ็ด สิบ ไม่จริงเลยครับ สาเหตุของโรคซึมเศร้ามีทั้งหมดมากกว่า ห้าสิบ สาเหตุ บางสาเหตุทำให้เราสะเทือนใจครับ เช่น ถูกข่มขืนในวัยเด็ก แล้วเขาก็เก็บความลับนี้ไว้กับตัวเอง จนทำให้เขาเกิดอาการนี้ก็เป็นไปได้ ดังนั้นเราก็เลยสร้างเกมนี้ขึ้นมาครับ ชื่อว่า Strong Mind The Board Game หลังจากนั้นเราก็พยายามพัฒนาบอร์ดเกมเรามา จนบอร์ดเกมลำดับที่หกอยากเล่าเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะ ให้เกียรติกับทีมเล็กๆอย่างผมมาก จากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาลัยขอนแก่นได้รับโครงการมาพัฒนาหนึ่งมหาลัยหนึ่งตำบลคือโครงการ ยู ทู ที คณะเศรษฐศาสตร์ได้ก้าวมาแล้วบอกว่าอาจารย์บอร์ดเกมอาจารย์มีคุณค่า อยากให้ครูได้พัฒนาบอร์ดเกมเราจึงได้เขียนหลักสูตรเชิงปฏิบัติการเป็นระยะเวลาหกเดือนเต็ม เพื่อไปส่งเสริมความรู้ให้กับอาจารย์ที่อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นเพื่อส่งเสริมว่าเกมมันทำได้นะซึ่งเกมที่เราทำกันตอนนั้นก็คือเกมพยัญชนะหายไปไหน โอเคไปต่อครับ และจุดพีคอีกหนึ่งจุด บอร์ดเกมเหมือนจะตายไปแล้ว แต่บอร์ดเกมก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งชื่อบอร์ดเกมที่มีชื่อว่า Just Say No สสส มีการแข่งขันประกวดในการสร้างนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์เพื่อสุขภาพอาจารย์ครับเครื่องจับกระพริบม่านตาขณะขับรถ เครื่องถุงมือครับเพื่อวัดการสั่นสะเทือนการเป็นโรคพาร์กินสัน บอร์ดเกม ชนะที่หนึ่งครับ ทำไมเราได้เดินไปถามกรรมการบอร์ดเกมของอาจารย์พัฒนาอย่างมีกระบวนการและทดสอบอย่างมีประสิทธิภาพมาแล้วพร้อมใช้ เชื่อไหมครับเป็นคำตอบโจทย์ที่ผมน้ำตาไหลในวันที่รับรางวัลและเด็กนักเรียนสามคนนี้คุณหมอสองคนและวิศวกรหนึ่งคนสิ่งที่ติดตัวเข้าไปคืออะไรรู้ไหมครับกระบวนการคิดครับ บอร์ดเกมต่อไปครับ อาจารย์นิมิตาที่แนะนำเมื่อกี้นี้พาเด็กๆไปแข่งครับเราได้รับอนุเคราะห์จากมูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดีโรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาลัยขอนแก่นให้องค์ความรู้เรื่องนี้ครับมะเร็งท่อน้ำดีไม่มีใครเคยคิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะทำเป็นบอร์ดเกมได้แต่เราทำได้อาจารย์เชื่อไหมครับในบอร์ดเกมให้ความรู้เรื่องอะไร หนึ่ง อาจารย์พอรู้ไหมครับว่าปลาที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้ปลาอะไรบ้างที่มีพยาธิใบไม้ในตับ บางคนรู้บางคนไม่รู้แต่คอนเทนต์นี้อยู่ในเกมครับ บางคนต้มปลาแล้วเอาไปกินแต่ยังมีพยาธิคำตอบคือไม่ถูกต้องเพราะต้องใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาจุดเดือดอีนางพยาธิมันถึงตาย มันเป็นคอนเทนต์ที่อยู่ในบอร์ดเกมครับใครเล่นก็จะเริ่มมีองค์ความรู้นี้ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดแต่มันไม่เต็มไปด้วยคอนเทนต์ครับมันมีทั้งคอนเทนต์และความสนุกในคราวเดียวกัน ข้อความแบบชาวบ้านครับ แม่งเจ๋งอะ เจ๋งตรงไหนอะ เราได้ครับ นักเรียนได้ครับ โรงเรียนได้ครับ และสังคมก็ได้ครับ จากจุดเล็กๆที่เราแทบจะไม่รู้จักก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือคำว่าบอร์ดเกม ต้องขอขอบคุณวารสารคณะศึกษาศาสตร์มหาลัยขอนแก่นเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติผมในการตีพิมพ์ บทความวิชาการที่เกิดจากการตกผลึกมาทั้งหมด เจ็ด ปีเต็ม มีคนเขียนเรื่องกระบวนการในการสร้างบอร์ดเกมเยอะแยะมากมาย มันทำไมจะไม่มี Mo's Model มันเกิดขึ้นครับ ขอบคุณครับ กระบวนการที่หนึ่งครับ ใครจะทำบอร์ดเกม ต้องศึกษา content ก่อน อาจารย์ไม่มี content อาจารย์ทำไม่ได้หรอก อาจารย์ไม่รู้จักเกม อาจารย์ไม่รู้ content อาจารย์ทำไม่ได้ อาจารย์ต้องหา content ที่อาจารย์สนใจ และขออนุญาตใช้คำนี้นะครับ แม่งเจาะเข้าไปครับ จนเข้าใจ content นั้น แล้วหยิบมาสร้างเป็นเกมครับ สองครับ คุณต้อง brainstorming ระดมสมอง ผมคนเดียวทำไม่ได้ ผมจึงต้องมีทีมงานหนึ่งเทคนิคกลไกเกม อาจารย์อ้น กราฟิก อาจารย์หนิง ภาษาอาจารย์เนย และผู้ประสานงานคืออาจารย์โม นี่แหละครับเราเรียกว่าทีม ทำคนเดียวไม่ได้ ถ้าได้มันก็เหนื่อย ดังนั้นคุณต้องฟอร์มทีมครับ แล้วเราระดมสมองอะไรบ้างครับหนึ่ง เกมให้อะไร ใครเป็นคนเล่น เล่นกี่นาที กลไกแม่งสนุกไหม จุดจบจบยังไง สุดท้ายครับ ใครชนะ เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนที่สามครับ สร้าง prototype ครับ กระบวนการที่สี่ครับ นำไปทดลอง ทดลองเฉยๆใช่ไหมยังครับ ต้องสะท้อนผล และเครื่องมือที่เราใช้สะท้อนผลเยอะมาก บอร์ดเกมไม่ได้ใช้เบอร์สี่บางบอร์ดเกมไม่ได้ใช้เบอร์หนึ่งแต่บางบอร์ดเกมขออนุญาตใช้คำนี้นะครับ ใช้แม่งทุกอันเลย เพื่อตอบโจทย์ครับ ตัวแรกครับ แบบสังเกตครับ ในขณะที่เด็กเล่น มันน่าบูดเหรอ สนุกเหรอ ตอบโต้เหรอ ไม่เล่นเหรอ มันลุกออกจากเกมกูไปแล้ว นี่คือการสังเกตครับ เราจดทุกอย่างเลยครับ อันที่สองครับ แบบประเมินครับ ที่เราสร้างเครื่องมือมาทั้งหมดมี ยี่สิบ topic เกมดีไหม การ์ดเป็นยังไง สนุกไหม จุดจบเป็นยังไง ให้เด็กติ๊กครับ แล้วเราก็จะพอรู้ว่าเกมเรารอดไหม ตัวที่สามครับ แบบสนทนากลุ่ม เล่นเกมเสร็จ อย่าเพิ่งไปไหนนะลูก มานั่งคุยกันก่อน สนทนากลุ่มครับ Group Discussion สี่ บางเกมต้องใช้แบบทดสอบ เพราะบอร์ดเกม Just Say No บอร์ดเกมที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ เราต้องการรู้ว่าเล่นแล้วเด็กได้ความรู้จริงหรือไม่ เราออกข้อสอบ ยี่สิบ ข้อ Pre-test กับ Post-test และเครื่องมือสุดท้ายครับ เชิญผู้เชี่ยวชาญมาประเมินนวัตกรรมให้เราเลยครับว่า บอร์ดเกมเรามีประสิทธิภาพหรือไม่ จดทุกอย่างแล้วนำมาพัฒนาใหม่ครับ นี่คือ หก ขั้นตอนของบอร์ดเกมของเรา ใกล้จบแล้วครับ บอร์ดเกม เป็นแค่หนึ่งในนวัตกรรมการเรียนรู้ ไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมด อาจารย์ต้องวางบอร์ดเกมให้เหมาะกับคอนเทนต์ อายุ เวลา วันที่ผมไปเป็นวิทยากร อย่าผมพูดคำนี้เสมอนะครับ อย่ายัดเยียดบอร์ดเกมให้เด็ก ทุกเรื่องราว เพราะมันมีนวัตกรรมตัวอื่นตอบโจทย์ได้มากกว่าบอร์ดเกม บอร์ดเกมเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าผมไม่มีครู ผมกล้าพูดวันนี้ว่า เจ็ดปีที่ทำบอร์ดเกมมา ครูของผมคือ อาร์ม น้ำตาลและแพรว เขาเป็นครูของผม เขาสอนเราทำงาน เราเรียนรู้มาด้วยกัน เด็กสามคนนี้เติบโตไปจนประกอบอาชีพแล้ว คำพูดของอาร์มพูดเสมอว่า เราทำบอร์ดเกม และบอร์ดเกมก็สอนเราครับ และนี่คือจุดจบครับ ทุกครั้งที่เราไปพูดเราจะพูดคำว่าเกม เป็นมากกว่าเกมครับ ขอบพระคุณครับ